ช่วงนี้นะคะ เจ้าพ่อศาสตร์ Mathology ก็อยู่กับเราแล้ว เดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่าว่ามีตัวเลขอะไรที่เป็นเลขต้องห้ามหรือเปล่า ขอต้อนรับคุณแมนการินค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่
ชุดมาเป็นตัวเลขเลยอ่ะ
คุณดูสูตรเขาก่อนสิ
ชุดชุด
สูตรเก๋มากมี
โอ้โหเก๋
ครับก็ต้องมี
มีเลข
มาก
นิดนึง
ครบเลยดูดิ
สั่งตัดพิเศษ
อืม
ด้านหลังไหนลองลุกขึ้นหันที่มีเลขอะไร
อ่าโอเค
เออเก๋จริงๆ
บ้างด้านหลัง
มีหลายเลขอ่าไหนดูสิ
ด้านหลัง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 
โอ้โห
เออเออ
อ่าโอ
อันนี้อันนี้ขอบอกว่าเป็นวิทยาศาสตร์พี่อันนี้ไม่ใช่ไสยศาสตร์อันนี้คือวิทยาศาสตร์พี่ตั๊ก
เท่มากอ่ะเที่ยวปริส ใช่ นี่เขาเก่งเลขอะตอนเด็กๆอะเขาเรียนแมทได้เก่ง
จริงเชื่อเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เอาตัวเองจนรวยอ่ะ
เก่งมาก
จริงๆจริงๆแต่งชุดแบบนี้น่าจะร้องเพลงไปแล้วร้องเพลงแล้วก็
ก็ใช่ไง กังนำสไตล์
เออ
กังนำสไตล์
เหมือนร้องเพลงใบ้หวยดีไหม
ก็ใช่ไง
ล่าสุดเก้าศูนย์ใช่ป่ะเมื่อวานเมื่อวาน
ไหวไหมเสียงไหวไหมไหวไหมแล้วยิ่งตะโกนเดี๋ยวเดี๋ยวก็ยิ่งเดี้ยงเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเย็นก็หายเออตะเบงตะเบง
พยายามอ่ะเข้าเรื่องแมนหน่อยดีกว่า
เขาแม่แม่จะแต่งงานแล้วเหรอ
ครับเออ
คือมองเอาไว้ว่าน่าจะเป็นปลายปีหน้าหรือไม่ก็ต้นปีห้าเก้าไปเลยอะครับ
น้องเกลนะ น้องเกล
อ๋อ
ใช่ครับผม
ซื้อหวงซื้อแหวนก็ได้ยี่สิบกะรัตไหมน้อง
<laughs> ไม่ใช่แล้วครับพี่
ซื้อแหวนเตรียมมั่นกับน้องเกล
เออ
ก็ไปดูกันนะครับตอนแรกจะพาไปดูแค่ไม่กี่สิบตังค์อะครับแต่พอดีเห็นเม็ดนี้มันสวยก็เลยแบบอ่ะก็ลองมาใส่กันดูแค่นั้นเอง
ค่ะ อืม
สรุปแต่งแน่
เออ
ก็น่าจะน่าจะแต่งนะ
แต่งแน่
แต่ง
ครับ
เดือนไหนนะครับเดือนไหน
กับน้องเกลแน่นอนนะนะ
เดือนไหน
อะไรนะครับประมาณช่วงมกราครับผม
เออ
มกราคม
อืม
นะ เออ
มกราคมแต่งแล้วเหรออุ้ยเร็วเนาะ
เตรียมรอเตรียม
ไม่ใช่ปี
เก้าห้า
รอ
ห้าเก้านะ
เก้าห้า
อ๋อ
ห้าเก้า
เก้าอย่างอย่างนี้ต้อง
นึกว่าเดือนหน้า
นึกว่าเดือนหน้าจะแต่งเออ
มีดูศาสตร์ตัวเลขอะไรไหมเกี่ยวกับ
เออ
เกี่ยวกับการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับน้องเกลเนี่ย
ก็ดูเองได้ครับก็ไม่ต้อง
อุ้ยดูเองเลยนะ
ใช่ครับก็ดูเองใช้วิธี
ไม่ต้องพึ่งใครเลย
บางคนเขาจะต้องพึ่ง
ก็คือดูตัวเลขที่เหมาะสมแค่นั้นแหละครับ
อืมอะไรอ่ะเช่นวันวันแต่งเลิกวันแต่ง
ครับผม อาจจะเป็นเรื่องของวันที่เหมาะสมของทั้งสองคนที่มา intersect แล้ววันมันดีอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะเป็น
อืม
อ๋อ
เรื่องเกี่ยวกับเวลานะครับเวลาอย่างเช่นเวลาในการที่เราจะเอ่อเริ่มแห่ขันหมากหรือเวลาที่จะแบบว่ารดน้ำสังข์หรือเวลาต่างๆในการทำพิธีต่างๆก็ก็ใช้ตัวเลขที่เป็นองค์ประกอบต่างๆมา
แมนดูเองเลย
ใช้ศาสตร์ตัวเลข
มามาทำได้ครับผม
เออเออไม่ธรรมดา
มาพูดถึงเบอร์โทรศัพท์บ้างดีกว่าน้อง
ครับ
อืม
แมนสมมติว่าถ้าเกิดเรามีเบอร์โทรศัพท์อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วแล้วเบอร์มันไม่ดีอ่ะ
เออ
แต่เราอยากใช้ต่อมันมีวิธีแก้หรืออะไรอย่างไหมคะ
เออ
คือต้องถามพี่ๆก่อนครับว่าสมมุติถ้าเราไม่อยากจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเหตุผลมีอะไรกันบ้างอย่างพี่มดดำถ้าเกิดไม่อยากเปลี่ยนเพราะอะไรทำไมถึงไม่เปลี่ยนเบอร์
ทำไมถึงไม่เปลี่ยน
เด็กมีเบอร์นี้เยอะ
คนจำได้หรือไงเออ
พี่
เด็กมีเบอร์นี้เยอะ
เออ ฉันเปลี่ยนทีไรเด็กหายทุกทีเลยอีแมนจริงๆแก
อา
เออ
จับฉันเปลี่ยนทีไรฉันเครียดเครียด
ส่วนใหญ่เด็กเด็กจะ message มาว่าพี่มดดำ
เออ
สักสักหน่อยไหม
เออ
ห้าพันอะไรอย่างนี้
ไม่ห้าสิพันห้าสี่นี่
ครับ
เออพันห้าก็มือสั่นแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่ทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาครับเพราะว่ามีหลายๆคนที่มีเหตุผลอย่างเช่นว่าใช้มานานแล้วไม่อยากจะเปลี่ยนเบอร์หรือ
อ่ะ
อืม
แม้แต่ว่ามีคนรู้จักเบอร์นี้กันมามากมายก็เลยรู้สึกว่าถ้าเปลี่ยนทีก็จะวุ่นวาย
อืมอืม
ครับ
ลูกค้าก็จะหายไป
เออ ได้ไหม
พี่ตั๊กขอเคยคุยกับเขาอย่างนี้เขาพูดมีเหตุผลอยู่อย่างหนึ่งวู้ดดี้
ครับผม
คือ
เขาบอกช่วงชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีความต้องการไม่เหมือนกันจริงหรือเปล่าเออจริงแมนพี่อย่างช่วงที่พี่ต้องการจะให้ผู้ใหญ่เมตตา
อืม
สงสาร
อ๋อ ก็ใช้เบอร์นี้อ่าช่วงนี้
มันก็จะเป็นช่วงชีวิตหนึ่ง
อ่า
ช่วงนี้พี่ต้องการจะมีครอบครัวที่มั่นคง
อืม
มันก็จะเป็นช่วงชีวิตหนึ่ง
เรา
ครับ
ถ้าสมมติพี่ช่วงที่พี่อยากจะเก็บโกยเก็บไว้ตอนเราแก่มันก็จะเป็นช่วงชีวิตหนึ่งแล้วพี่อยากจะย้ำเออย้ำคิดย้ำทำอยู่กับเบอร์เดิมทำไมเออ
อ่า ไม่แล้วรวมกันไปเลยภายในเบอร์เดียวกันมีทุกอย่าง เลยไม่ได้เหรอเออ
all in one มีไหมหนู
ก็มีครับผมจริงๆเราสามารถที่จะเอาเรื่องราวต่างๆที่อยากได้เนี่ยเอาไว้ในเบอร์นะครับสามารถทำได้หมดแต่ว่าความต้องการของเราเนี่ยมันจะมีการ
all in one ไปเลย
ranking ลำดับก่อนว่าอันดับหนึ่งในตอนนี้เราต้องการอะไร
ส่วนใหญ่คนต้องการอะไรเวลาเข้ามาหาคุณ
นะครับ ก็แล้วแต่ครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ
ส่วนใหญ่ส่วนมากอันดับหนึ่งคือ
ความละ
เงินครับ
ตามวัยด้วยไหมอย่างวัยนี้วัยนี้อืม
ตาการเงินอันดับหนึ่งเลยครับผม
ทุก
อ๋อการ
การเงิน
คนอยากมีตังค์
เงินแบบนี้
ใช่อันดับสองคือเรื่องเกี่ยวกับความรักครับ
อืมอืม
อืม
และอันดับส
ตอนนี้ขอโทษแบกไปขั้นเขาตอนนี้หุ้นน่ะเราขอสักเบอร์ได้ไหมให้หุ้นมันดีๆหน่อย
ครับผม ครับ อาถ้าเกิดหุ้นมันก็ต้องมีกลุ่มธรรมชาติเล่หุ้นเล่นใช่เอา
จริงเพราะว่า
นี่ไงเออ
ไว้สำหรับเทรดอย่าง
เออจะ
เออ
เงี้ยครับก็จะเป็นงั้น
ได้ไปซื้อหุ้นตอนไหนอะไรเงี้ยนะ
คือพี่ตั๊กก็บอกว่าบางทีเราขอไปเนี่ยบางคนบอกว่าเออใช้เบอร์เดิมไปด้วยแล้วใช้นี้แบบบางทีกลับไม่ได้นะเขาบอกมันอยู่ที่ความเคลื่อนไหวของเบอร์ด้วยนะพี่เบอร์นั้น
ครับ
เหรอ
มันมีความเคลื่อนไหวมากแค่ไหนด้วยนะ
โอ้มันก็ตรงไหนเนาะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือต้องใช้บ่อยๆ
เอาอย่างนี้ เบอร์อะไรที่คุณบอกว่าตอนเนี้ยถ้าสมมติมีเลขเหล่านี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์แล้วคิดว่ารวยแน่
อืม รวย
สำหรับผมนะครับผมมองว่าปีหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นปีที่แบบเรามีการเปิด เอ อี ซี อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมครับก็เลขแปดก็จะเป็นเลขที่มาดี
อืม
เพราะอะไรเพราะอะไร
นะครับสำหรับปีหน้าเพราะว่าเลขแปดเป็นธรรมชาติของต่างชาติเป็นประเทศในแถบเอเชียทั้งหมดนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีธรรมชาติเลขแปดด้วยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมธุรกิจหรือการค้าการส่งออก
แปด อ้าว เหรอ ต้องมีแปดกี่ตัวล่ะในเลขบางที
อะไรพวกนี้ได้ดี ก็อาจจะมี
เออต้อง
มันมีแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ย
แปดต้องอยู่กับอะไรตำแหน่งไหน
ครับถ้าเกิดถามผมอาจจะเป็น
เออ
double แปดก็ได้ครับ
แปดแปด
ใช่ครับหรือว่าจะ
แปดแปดท้ายอะไรเงี้ยนะคะอืม
อาอาจจะเป็นท้ายหรือตำแหน่งกลางก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นแปดเก้าก็ได้
อ๋อ อ
อืม
นะครับหรือว่าจะเป็นเอ่ออาจจะเป็นเลขแปดเจ็ดก็ได้ครับจริงๆเลขแปดเนี่ยอยู่ได้กับเจ็ดอยู่กับแปดอยู่กับเก้าได้สามตัวเลยครับ
ืม
ถ้าสมมติแปดอยู่กับอะไรแล้วไม่ดี
ครับผม ศูนย์ครับผม
เพราะ
เพราะว่าเท่าที่เก็บข้อมูลมาครับตามสถาบันมะเร็งเนี่ยจะมีเลขศูนย์กับแปดอยู่ใกล้กันเนี่ยจะมีภาวะกับ
เห็นไหมล่ะมะมะมะ
อืม
ปัญหาโรคพวกนี้ด้วย
แล้วถ้าสมมุติว่าเลขนำหน้าเป็น
แปดกับ
ครับ
ศูนย์มันศูนย์แปดศูนย์มัน
ศูนย์แปด
อา
มีนี่เออ
ศูนย์แปดหนึ่งอยู่แล้ว
อันนี้ก็คือมันเป็น external factor ที่โดนกันหมดอยู่แล้วครับทั้งประเทศก็คือจะเป็นศูนย์แปดหมดเลยเราตัดสองตัวหน้าออกก่อนแล้วเรามาพิจารณาที่แปดตัวหลัง
ข้างหน้าเขาเขาเรียก คิดไหม
อ๋
แค่ว่าแปดตัวหลังเนี่ยใช่
อ๋อเอาแปดตัวหลังแล้วถ้าศูนย์แปดศูนย์แล้วตึ๊ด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 อะไรอย่าง
อ
อา
เงี้ยก็ก็นับเป็นศูนย์เป็นตัวแรก
ใช่ครับผมศูนย์ก็คือตัวตัวที่สามถือว่าเป็นตัวที่หนึ่งของ
อ๋อ
อืม
เบอร์โทรศัพท์ครับแค่นั้นเอง
อ๋อเป็นตัวที่หนึ่ง
อย่างนี้ถ้าทุกคนมีแปดทุกคนก็รวยหมดสิ
ไม่ใช่มันจะต้องอยู่ที่ว่าตามด้วยอะไร
อืมตาม
อ๋อ
ต้องตามด้วยอะไรนะเจ็ด
ด้วยอะไร
อ่าเจ็ดหรือแปดหรือเก้าครับ
แปดตามด้วยอะไรแล้วไม่ดี
เจ็ดแปดเก้า
เอ่อเลขศูนย์ไงครับ
ตัวเดียวเลย
ศูนย์เท่านั้น
ใช่ครับเลขศูนย์หรืออาจจะเป็นเลขถ้าเกิดจะมองอีกมุมอาจจะเป็นเลขหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่าพอเลขหนึ่งมาสัมผัสกับเลขแปดแล้วเนี่ยในสภาวะปีหน้าอาจจะมีภาวะความเครียดเยอะ
อืม
การใช้เลขหนึ่งกับเลขแปดอยู่ใกล้กันเนี่ยอาจจะมีปัญหากับเรื่องของอารมณ์แปรปรวนง่ายหงุดหงิดง่ายและโดนแทงลับโดนแทงข้างหลังง่ายด้วย
โอ้
อันนี้เฉพาะปีหน้าหรือเปล่าหรือ
ว้าย
ใช่ครับ
ว่าโดยรวม
โดนแทงข้างหลัง
โดยภาพรวมครับ
โดยภาพรวม
แกมีเหรอ
ไม่มีไม่มี
แล้วแกตื่นเต้น
อืม
ผมไม่มีเลขแปดแค่ตกใจว่า
อืม
ครับ
ขนาดขนาดนั้นเลยเหรอแปลว่าถ้าเกิดมีหนึ่งหรือศูนย์หลังแปดนี่ไม่ work
อ่าใช่ครับผม
อืมถ้ามีข้างหน้าล่ะ
อืม
ถ้าก็มีค่าเท่ากันครับผม
เธอรู้ใช่ไหมว่าแมนแมนการินเนี่ยใครเป็นคนเจอคนแรก
ใครคุณ
ฉัน
โอ
อยู่ดีๆเนี่ย
้
ครับ
เขามาทักพี่อั๋นภูวนาถพี่
อ่า
อืมอืม
อั๋นภูวนาถ
อ่า
เขาก็ดูปุ๊บดูเบอร์โทรศัพท์ปุ๊บเขาทักว่าไงวะ
อ่า
พ่อพี่ป่วยหนักอยู่อะไรเงี้ยแล้วเป็นโรคอะไรแล้วมันเขาบอกเบอร์โทรศัพท์ออกมาตรงๆอย่างนั้นเลย
อ่า อ่า
อืม
ก็เลยเอ้ยตายแล้วแมนการินเลิศจังเลย
อ่า
อืม
ก็เลยเธอควรจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ฉันนะความจริง
พี่มดดำเป็นคนแรกเลยครับที่เหมือนกับแบบโทรศัพท์มาบอกว่าให้มามาหามาคุยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ออกรายการของพี่
ที่เจอกันอืมอืม อืม แต่ตอนนี้ก็เด่นดังไปแล้วเออ
ก็จำได้ก็ออกรายการมดดำไงแล้วเสร็จแล้วก็บอก
ใช่ครับ
แล้วเอาออกรายการ
ตื่นมาคุย
ใช่
ใช่
ตื่น
แล้วหรอก
แล้วก็
มาตื่นมา
มาคุยด้วย
ออกเกิดมาคุยดังนั้น
ใช่ครับ
เกิดมาคุย
ข้าพเจ้าควรได้เปอร์เซ็นต์ด้วยเช่น
ถูก
อ่ะ
เดียวกัน
ต้องควรจะหา
วัน
อันนี้
ให้เราทั้ง
แล้ววันนี้
ไม่รู้
สองคน
เนี่ยมาพูดถึงหนังสือเราสี่คนก็ควรจะได้เปอร์เซ็นต์ด้วยเช่น
นี่ไงแบ่งเปอร์เซ็นต์จากอันนี้เออเอาพูดหนังสือเล่มนี้หน่อยหนังสือเล่มนี้ได้แหละเอาไหนไหนไหนขอดูสักเล่มเลยค่ะ
อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ
ครับ
ขอดูสักเล่มหนึ่ง
อะไรเมาอะไรกันสอง
ครับ
เขาเขาบอกว่า
คนเนี่ย
เดือนหนึ่ง
อะไร
เขาพูดถึงรายได้ของมันจริงป่ะ
จริง
อ่านี่อย่าพูดไม่ต้องออก
ลองคุยกับมันสิ
เออไหนขอดูสักเล่ม
อากาศอ่ะ
ว่าฉัน
ได้ไหม
ครับผม
เสียใจวันนี้
เออ หนังสือเล่มนี้
ครับ
ปฏิบัติการพลิกเลขลบเป็นบวกมันบอกอะไร
ลบเป็นบวกครับ
ยังไงเอ่ย
บ้างคะ
จริงๆ
ยังไง
มันบอกอะไร
คืออะไรหนู
แล้วเนี่ยคำว่าลบในที่นี้หมายถึงว่าก็อย่างที่บอกตอนแรกว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยบางทีอาจจะเป็นเบอร์ที่ไม่ดีแต่รู้สึกว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้มันอะเรา
บ้างคะ
อืม
ค่ะ
จะทำยังไงให้เบอร์ที่มันไม่ดีเนี้ยกลับเป็นเบอร์ที่มีพลังบวกออกมาได้
อ๋อ
อืม
ซึ่ง
อาทิ
ทำยัง
เรามีอยู่
เช่น
ไงอ่ะเออ
แล้วเออ
อาทิ
ยังไง
ไม่
เช่นเบอร์
อะคะ
ดี
อะไรที่มันไม่ดี
อ่ะยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าเลขสามกับเจ็ดมันไม่ดีอย่างเงี้ย
เออเออสามกับเจ็ดไม่ดี
เราจะทำยังไงให้สามกับเจ็ดมันมีพลังออกมา
เออ
เราต้องเข้าใจธรรมชาติเลขก่อนว่าสามกับเจ็ดเนี่ยมันเป็นเลขที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความอึดความฮึกเหิมไม่ยอมแพ้
ครับ
อ่า
ต่อสู้กับอุปสรรคเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเก็บความรู้สึกตรงนี้เอาไว้ใช้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเพื่อคนที่เราเรารักหรือคนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยเราก็ยอมเหนื่อย
อืม
เออ
ไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าใจในมุมบางอย่างของตัวเลขแล้วเนี่ย
อืม
ไม่มีปัญหาหรอกครับใช้ไปเลย
อื
เหรอ
อืม
แค่นั้นเองครับ
มอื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 ม
อืมแล้วเบอร์อะไรที่ทำอะไรแล้วก็จะประสบความสำเร็จซะส่วนใหญ่
ครับจริงๆแล้วเนี่ยพูดอย่างนั้นยากครับพี่
อืม
พี่มดดำเพราะว่าเลขทุกเลขมีทั้งข้อดีและข้อเสียปะปนกันไปนะครับถ้าเกิดจะบอกถึงเลขที่ที่ดีเนี่ยในมุมผมผมก็จะพยายามแนะนำว่าหลีกเลี่ยงการที่มีเลขศูนย์ใน
ครับ
อืม
แปดตัวหลังแค่นั้นเองเพื่อเป็น
แต่ตัวหลัง
อืม
ตัวที่ป้องกันให้ปลอดภัยที่สุดแค่นั้นเองครับ
อืมแต่
ค่ะ
เอา
พี่บอกตรงนะพี่พี่ได้เบอร์จากเขาอ่ะ
อ่ะ
พี่ก็งานตึมเลย
อ่ะพี่ตั๊กเปลี่ยนกับเขาด้วยเหมือนกันเหรอ
อันน่าฉันจะเหลือเหรอ
<laughs> มายุราเปลี่ยนอยู่
เขาก็น่ารักบางทีบางคนเขาก็
ครับ
มายุรา
เข้าไปไม่
อ๋อ
เปลี่ยนอยู่
ถึง
พี่ตั๊กผิดด้วยเหรอ
พี่ตั๊กเปลี่ยนเบอร์ด้วยเหรอ
เอางี้ละกันพอพี่เปลี่ยนพี่ก็ออกจากบริษัทที่พี่เคยอยู่เลย
เอ
โอ
อ
เปลี่ยนสอ้งเดือนเอง
โอ
จริงเหรอ
เออ้
เอาอย่างนี้ต่อแล้วเบอร์อะไรที่
แค่นั้นแหละ
ครับ
ตอนนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านใช้ที่จะมีโอกาสรับทรัพย์รับโชคนอกจากแปดแปดของคุณเนี่ย
อืม
ครับผมก็ยังจะมองถึงเลขหกอยู่ดีครับ
หก
อุ้ยเรามีเลขหกแมนให้เลข
ครับเพราะ เพราะว่าเลขหก
หกตามด้วย
หกด้วยหกเป็นไงฮะ
เลขหกนะครับอาจจะเป็นองค์ประกอบเลขหกเนี่ยตามได้ทุกตัวครับยกเว้นเลขศูนย์เลขเจ็ดหกเนี่ยอยู่ใกล้กับได้ทุกตัวเลยยกเว้นเลขศูนย์กับเลขเจ็ดแค่นั้นเองครับ
อืม อยู่ใกล้กับเลขไหนแล้วรุ่งเออ
ถ้าถ้าอยู่ใกล้ถ้าอยู่ใกล้มันจะเป็นอะไรอะคะ
ครับผม ก็ถ้าเกิดอยู่กับศูนย์ปั๊บเนี่ยอาจจะเกิด ปัญหานอกจากเรื่องของเงินเกิดสภาวะช็อตแล้วเนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของความรักแบบลับๆด้วยปกปิดหรือมีปัญหาเรื่องความรักมือที่สามเข้ามาอะไรเงี้ยครับ
หกกับหนึ่ง
ใช่ถ้าเกิดเป็นหกกับเจ็ด
โอ้
บ้าพี่เป็กเลย
ว้า
ฮะอะไรนะอุ้ย
ฮะ
สะดุ้งแป๊ก
ธัญญาเล่ธัญญาเล่
หกกับหนึ่งอะ
แล้วไปเรียกเขาเปลี่ยน
ก็ใช่ไง
แล้วถ้ามีหกกับหนึ่งจะยังไงนะ
ไม่ใช่หกกับหนึ่งไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นหกกับหนึ่งมันเป็นเลขของความรักต่างวัยครับผม
อ๋อ อาหารด้านไงก็ต่างวัยอีกอะ
ไม่ได้เกี่ยว ก็ได้อยู่แต่
อ่า
ก็เลยต่างวัยเลย
ว่าถ้าเกิดเป็นหกกับศูนย์ไม่ดีหกกับศูนย์กับหกกับศูนย์กับหกกับเจ็ดไม่
ลงเรือเต็มอยู่
work
อ่า
หกกระสุนก็ไม่ดี
แค่นั้นเองครับ
พี่เป๊กงาน
ไม่เพราะว่า
เออ
เข้าแล้ว
เขามีทั้งสองเบอร์ก็หกกับศูนย์อีกเบอร์นึงก็หกกับหนึ่ง
ของขึ้นแล้วเนี่ย
อ่า
นั่นไง
อะไรเงี้ย
ต้องเปลี่ยน
เออเออ
ต่อ
เบอร์ละ
เออ
อีกอัน
แล้วยังไงแล้วยังไง
ถ้าสมมติอยากมีมีมีคู่ล่ะปีหน้าควรจะมีเบอร์อะไรอยู่ด้วยกัน
อ่า ถ้าในมุมผมขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะเป็นความรักแบบฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับ
โอ้ย
แปลว่าอะไรอ่
มดดำที่เป็นฝ่ายรับ
ไม่ใช่
รับสิกู
ะ
ไม่ใช่อย่าง
ลุกไม่เป็น
รับรับ
นั้นครับ
อีนี่
คำว่าความรักแบบฝ่ายรุกคือหมายถึงว่าไม่ไหวแล้วต้องรีบลุกออกไปหาความรักกับรับคือนั่งไขว่ห้างสวยๆรอความรักเดินเข้ามา
อ่า
เออฉันนั่งไป
ถ้า
อย่างนั้นเก๋
ว่างสวยๆรอความรักเดินเข้ามา
อ่า
กว่าเก๋
สวยดีกว่า
เลยไม่มีความรักเลย
กว่า
เออ
อ่าถ้าเกิดสมมุติว่าต้องการความรักแบบเร่งด่วนเราต้อง
เออ
ค่ะ
ใช้ธรรมชาติเลขสามเข้าไปช่วยครับอย่างเช่นหกกับสามอยู่ใกล้กันก็จะเป็นตัวเร่งความรักแค่นั้นเอง
โอ้โห ครับ อ่า อ่า เอางี้ดีกว่า
อยากรู้ไปดูในนี้ไปดูในหนังสือ
ถ้าใครฟังไม่ไม่ทันเนี่ยไปดูหนังสือเล่มนี้แล้วกันปฏิบัติการพลิกเลขลบเป็น
ไปดูในหนังสือเล่มนี้
มี
บวกแจกหน่อยไหมเช้า
มีมาแจก
แจกหน่อยแจก
นี้
แจก
ครับ
หน่อยแจกหน่อยทำไงดีคะแมนจะแจกยังไงดีเอ
แจกยังไงคะ เราแจกไงดี มดดำ
อ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับเราแจกหนังสือกันดิวก็ยังไงดีส่ง
มดดำ
เอส
สิบคนแรกที่ส่งเข้า
เอ็ม เอส
ครับ
มานะส่งอะไรส่งชื่อไหม
ส่งชื่อเข้ามาที่ เอส เอ็ม เอส ครับสี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดพิมพ์ทีเว้นวรรคตามมาด้วยคำว่าปฏิบัติการพลิกเลข
เอาแค่นี้
อ่า
ครับ
ปฏิบัติการพลิกเลข
เล่มนี้ให้อะไรกับคนดูบ้างหนู
อืม
ครับก็ให้คนดูเนี่ยเข้าใจธรรมชาติตัวเลขว่าบางครั้งตัวเลขอาจจะไม่ได้เสียเสมอไปหรือตัวเลขทุกตัวที่ทุกคนเข้าใจว่ามันดีมากมันอาจจะมีมุมที่ไม่ดีก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ให้เป็นใช้ให้เหมาะกับแต่ละบุคคลด้วยครับผม
อืม
คือไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเสมอไปเราไปดูซิว่าจะทำยังไงให้มันเกิดพลังขึ้นมา
ใช่ ใช่หนังสือเล่มนี้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเบอร์ครับบอกแค่
อ่า
อืม
นี้เลยครับ
อืม
เอาละครับต้องบอกก็ต้องบอกว่าเช้านี้เราต้องขอขอบคุณคุณแมนมากๆที่ตื่นมาคุยกับเรา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมนะครับ ตื่นมาดูตื่นมาคุยไม่ทันนะครับ แค่กดปุ่ม subscribe นะครับผมตรงนี้เลยนะฮะ คุณก็จะไม่พลาดทุกเรื่องในตอนเช้าครับ